6 อาหารลับที่จะไม่เป็นความลับอีกต่อไปที่ช่วยดูแลผิวของเราได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวดีๆในตอนต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดร.ป้อค่ะ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องผิวกัน หลายๆ คนก็พบกับภาวะที่เรียกว่าผิวแห้ง ผิวเหี่ยว ผิวดำคล้ำ ผิวไม่สวย จากการที่เราเจอกับมลภาวะต่างๆ หรือด้วยการกินอาหารต่างๆ ทั้งๆที่เราพยายามที่จะทาโลชั่น ทาครีมที่ดีที่จะช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็ตาม แต่ก็ยังไม่เพียงพอค่ะ เราควรที่จะทานอาหารที่ดีด้วย ซึ่งอาหารดีๆนะคะ เดี๋ยวพี่ป้อเล่าให้ฟังว่าต้องมีอะไรบ้าง มี 6 ชนิดดังต่อไปนี้ค่ะ 1. น้ำมะเขือเทศค่ะสำหรับท่านที่ไม่ชอบมะเขือเทศแบบเป็นลูกๆ มันไม่อร่อย เดี๋ยวนี้ก็มีเครื่องดื่มที่ช่วยดูแลผิว ก็คือเอามะเขือเทศค่ะมาสกัดเป็นน้ำมะเขือเทศ หรือว่าเอามาผ่านกรรมวิธีที่ทำให้มันเป็นน้ำมะเขือเทศที่มันมีรสชาติอร่อย แล้วก็ทำให้เราทานได้ง่ายขึ้น ก็จะช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูผิวได้ดี เพราะว่ามะเขือเทศก็อุดมไปด้วยวิตามินซีจำนวนมากเลยค่ะ 2. โยเกิร์ตค่ะ โยเกิร์ตก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ ถ้าเกิดว่าเราขับถ่ายได้ดี ผิวพรรณของเราก็จะสวยค่ะ 3. เต้าหู้ เต้าหู้ก็จะมีโปรตีนที่สูงเลย ก็จะช่วยซ่อมแซมผิวพรรณอะไรต่างๆได้ดี นอกเหนือจากนั้นถ้าเป็นผู้หญิง เต้าหู้ก็จะมีสารที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน ก็จะคล้ายๆกับฮอร์โมนเพศหญิง ก็จะช่วยทำให้ผิวพรรณเนี่ยเด้งแล้วก็สดใสมากขึ้นค่ะ 4. ส้มค่ะ ก็จะมีวิตามินสูงเลย อย่างเช่นวิตามินซี วิตามิน A แล้วนอกเหนือจากนั้นส้มยังมีคอลลาเจนด้วยค่ะ ส้มจึงช่วยในเรื่องของการทำให้ผิวขาวลดเลือนริ้วรอยได้ด้วยค่ะ 5. ชาเขียว ชาเขียวเนี่ยช่วยในเรื่องของการลดน้ำหนักค่ะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระ ช่วยลดเลือนริ้วรอย จุดด่างดำ 6. ถั่วมีกรดไขมันโอเมก้า 3 แล้วก็มีสังกะสี และก็ยังมีวิตามิน E นอกจากนี้ก็ยังประกอบไปด้วยแร่ธาตุและวิตามินต่างๆที่ช่วยให้ดูอ่อนเยาว์เอาละค่ะ ยังไงก็ไปลองหา 6 สารอาหารเหล่านี้ทานกันค่ะ เพื่อทำให้เรามีผิวพรรณที่สวย และก็ฟื้นฟูผิวให้ดียิ่งขึ้นค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ